สรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงเรา ขอพระเจ้าชำระความผิดบาปของเราในเช้าวันนี้ พระองค์เจ้าข้าทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดี แม้บาปของเราเป็นสีแดงเข้มก็จะขาวดุจหิมะ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made his heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. องค์จอมราชา องค์จอมราชา ผู้ประทับในที่สูงยิ่ง ทรงพระสิริในสวรรค์ ลงมาในโลก ลงมาในโลก ที่ทรงสร้างด้วยหัวใจทอง ทรงยอมยากจนเพราะรักเราให้เรานมัสการพระเจ้าร่วมกัน ข้าเข้ามานมัสการ ข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบ ข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ข้าเข้ามานมัสการ ข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบ ข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิ ตข้า ไม่มีวันรู้ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่ บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ไม่มีวันรู้ ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่ บาปข้า ที่บนกางเขน I never know how much it costs to see my sin upon that cross. โอ้พระเจ้า พระองค์ทรงไถ่เราบนกางเขนนั้น พระองค์ทรง ชำระเรา ไถ่ความผิดบาปเราด้วยกางเขน นั้นพระองค์เจ้าข้า ขอชีวิตเราที่จะสูงขึ้นพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นแสงสว่างไปสู่ผู้คนทุกๆคนที่เราได้เจอพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของเราในทุกย่างเท้าที่เราก้าวเดินไปพระองค์เจ้าข้าและถ้าหากเราทำผิดบาปขอที่เรานั้นจะใช้ช่วงเวลานี้ที่จะสารภาพบาปกับพระองค์พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม ขอพระองค์ทรงรักษาเยียวยาผู้ที่เจ็บป่วยพระองค์เจ้าข้าขอหนุนจิตชูใจเราขึ้นและเสริมกำลังเราใหม่ในทุกๆวันพระเจ้าลูกอธิษฐานพระองค์เจ้าข้า และทูลขอต่อพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าใน เวลานี้พระองค์เจ้าข้าที่พระองค์สถิตอยู่กับเราพระหัตถ์ของพระองค์ จะทรงแตะต้องเราชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะเข้าใกล้พระองค์ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะเรียนรู้พระคำของพระองค์มากขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่จะเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเรามากขึ้นพระองค์เจ้าข้าที่เราจะอยู่ในยุคสุดท้ายด้วยกันพระองค์เจ้าข้าขอปกป้องครอบครัวของเราลูกหลานบริวารของเราสามีของเราพระองค์เจ้าข้าและเพื่อนๆของเราพระองค์เจ้าข้า และเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่พระองค์จะทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าให้ได้พบกับพระองค์ ฮาเลลูยาหากเรามีความผิดบาปแล้วเราจะพบกับพระองค์ไม่ได้เลยขอชำระเรามากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอความผิดบาปนั้นจะมลายหายสิ้นในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนอาเมนฮาเลลูยา โอ้ พระเจ้าของข้า วันรู้ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกข์ทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ ให้เราตบมือถวายเกียรติแด่พระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ